ขับรถไปชนเสาไฟฟ้าหักโค่น ประกันประเภทสองบวกสามบวกจ่ายหรือไม่ ไปดูกันนะครับ ครับทุกท่านครับ ประกันสองบวกสามบวก จะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อ รถชนรถ แล้วก็ ซ่อมคู่กรณี ในกรณีที่รถไปชนเสาไฟฟ้า หรือว่าไปทำความเสียหายให้กับผู้อื่น ประกันประเภทสามบวกสองบวก ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ แต่ไม่ซ่อมรถเราจำไว้นะครับ ประกันประเภทสองบวกสามบวก ซ่อมรถเราและซ่อมรถเขา ซ่อมรถเขาและรถเราในกรณีที่รถชนรถ ขอบคุณครับ ความรู้ดีๆ อีกเยอะทำประกัน ต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญโค้ชวิเชียร ไอ ที เอ็น เก็บลิงก์นี้ไว้ แชร์ส่งต่อ ไว้ มีประกันได้ใช้ ดีกว่า เวลาใช้ไม่มีประกันนะครับ